อันแน่ตัวนี้ถึงขั้นตอนเดินรางแล้วถ้าผมอ่ะจะเดินรางฟืบ แล้วมาโค้งตรงนี้เข้าตรงนี้เลยมันก็สั้นไง ระยะมันไม่ได้ผมก็เลยต้องเดินอ้อมมานี่หน่อยฟึบเดี๋ยวตีมึงหลบกูดิถ่ายดูมุมกว้างก่อน มันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้นี่เป็นตัวยูคว่ำปึ๊บลง คือมันจะได้ระยะไงไม่งั้นถ้าเดินต่ำมาสามเมตรเนี่ย ไอ้ทาง ที แอล เขาบอกว่า จะทำให้เสียงคอมเพรสเซอร์ดังนิดนึง หรือก็ไม่เขาเรียกเขาจะไม่ยอม warranty ให้ ในส่วนงานติดตั้งอย่างเงี้ย เราก็ต้องเดินตัวเนี้ยเดินได้สามร้อยสามสิบเซน โอเคเกินมาตรฐานนะขั้นต่ำอย่างน้อยสาม สามเมตรอันเนี้ยได้สามเมตรสามสิบก็โอเคผ่านฉลุยแล้ว ในงานติดตั้งเราต้องรู้ว่าสเปคแต่ละแบรนด์น่ะเขาตั้งค่าไว้ที่เท่าไหร่ที่ถึงจะ อยู่ใน warranty เขาอืม จริงๆอ่ะตามมาตรฐานยี่ห้ออื่นเขาก็สองเมตรห้าสิบ แต่ปีนี้ไอ้ TCL แม่งเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแผน ปกติมันบอกว่าถ้าเดินเมตรห้าสิบก็ได้แต่ต้องเดินตัวตัวหักศอกเนี่ยหลายโค้งหน่อย มันก็ลดอาการของแรงดันได้ก็จะได้เท่ากับสองเมตรห้าสิบโค้งละห้าสิบเซนนะพูดง่ายๆแต่ปีนี้แม่งเปลี่ยนใหม่อีกอะ เฮ้ยโอเคเปลี่ยนใหม่กูก็ทำใหม่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยวทำคลิปต่อไป อาทิตย์ปิดลามแล้ว พออะไรเสร็จปุ๊บเราก็แดบปิด กันงูเขียวงูหลามงูเขียวงูเขียวงูหลามงูกระปะงูแมวซาวเข้าโอเคตอนนี้จะแขวนควายร้อนแล้วอย่าให้ลูกตีบานเดี๋ยวผมยืน ยืนเคาะกระโหลกมันโอเค
ผมก็แดบเหมือนกันผมกันช้างเข้า
<laughs> มันเป็นอย่างนี้เนี่ยโอเคเนี่ยก็ปิดรางเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์มาตรฐานในงานติดตั้งผมอะรางสี่เมตรขาแขวนใหม่กิ๊บกิ๊บหนึ่งชุด ยางรองแท่นคอมเพรสเซอร์ อ่าก็แดบปิดกระโหลกให้อะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว อืม แล้วก็ไอ้ส่วนข้อต่อไฟก็ใช้หัว connect แล้วเดี๋ยวเดินไฟใช้ท่อขาว พี วี ซี สีขาวสามหุ่นเหลือแดกผมบอกเลย อืม โอเคนี่ก็ประมาณนี้แหละอ่ะตีวางคอมเพรสเซอร์ยางแบน จัดเลย อย่าให้ดูอย่าให้ตีดูตอนตีบานแฟร์เดี๋ยวจะคอยตบกระโหลกมัน โอเค โอเคอันนี้ก็ตั้งคอยร้อนเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินท่อไฟท่อทิ้งเราก็ใช้เป็นท่อขาว รางครอบท่อเนี่ยเราแถมฟรีในงานติดตั้งเรา ส่วนระยะท่อก็สามเมตรตามมาตรฐาน TCL ถ้าเดินไม่ถึงสามเมตรมีปัญหาเขาเนี่ยสมมติกรณีที่เครื่องมีปัญหาเนี่ย เขาก็จะงี่เง่าเลย โอเค อันนี้ก็ให้ลูกตีเนี่ยบานแฟร์นะเนี่ยดูแม่ง ทำงานยังไงโอเค เดี๋ยวตอนแบ็ค